สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถ มาสด้า สอง คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะคะ ตัวนี้ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าไปรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยๆเลยนี่สีเทาแลมโบนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทิ้งเบอร์โทรให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนไปชมตัวรถนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสวยมากนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ หลอดไฟ daytime อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้มันห้าประตูนะคะ ลูกค้า มีเอ่อเซ็นเซอร์รอบคันรถเลยนะคะ เซ็นเซอร์รอบรอบคันเลยนะคะ สวยๆตรงนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ Airbag เอ บี เอส พร้อมนะคะ มีจออย่างนี้ให้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทา นี่ สวยงามมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือชอบนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้ผึ้งต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ